สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถนิสสันนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันตัวไฟฟ้านะครับ NISSAN LEAF นะครับ ก็ ตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับ เราก็จะมีที่ประตูนะครับ แล้วก็ที่สองแก้วนะครับ ตัวนี้ตรงมือเปิดประตูไม่สามารถติดได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งในการติดมันเล็กมากนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นที่สองแก้วแทน แล้วก็จะมีสองเท้านะครับสองพื้นก็จะมีทั้งหมด สี่ตำแหน่งนะครับ ก็คือหน้าสองหลังสอง นะครับ ในรถนิสสัน ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยครับ ไฟก็จะเป็นเส้นยาวนี่เลยสองประตูข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ นะมีสองแก้วสองเท้านะครับ หน้าหลัง โอเคครับ ยังไง ถ้าเพื่อนๆสนใจให้ผมมารีวิวรถรุ่นไหน ฝากกดคอมเมนต์ถามหรือบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ โอเคครับ ยังไง ขอบคุณครับ